สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม Line Rangers นะครับอ่ะเข้าเกมมาวันนี้นะครับโคตรจะคึกคักอีกแล้วครับเพราะว่าเกมแจก ruby นะครับมาอีก ห้าสิบ บวก ห้าสิบอ่ะซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันคนละอันกันกับกิจกรรม collabo เอส เอ็น เอส นะครับ Social Network Service นะครับอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าเดิมเนี่ยเกมแจกเป็นตั๋วกาชา ยี่สิบ ใบยกเซิร์ฟนะครับอ่ะเกมเปลี่ยนนะอ่ะเพราะคิดว่าตั๋วกาชาน่าจะไปแจกในส่วนของคริสต์มาสลากยาวจนถึงปีใหม่นะครับในส่วนของกิจกรรม collabo เอส เอ็น เอส เนี่ยจะแจกวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า อีก ห้าสิบ บวก ห้าสิบ ruby นะครับอ่ะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีอยู่ในมือก่อนอ่าห้าสิบ บวก ห้าสิบ ruby นะครับเดี๋ยว ยี่สิบห้า เนี่ยวันจันทร์นะได้อีก ห้าสิบ บวก ห้าสิบอ่าหมายความว่าเราจะมี ruby สองร้อย ruby นะครับฟรีๆหน่อๆนะอยู่ในมือครับก็ไปเปิดคริสต์มาสได้เลยนะครับอ่ะซึ่งคลิปวันนี้เมื่อเช้าก็แนะนำไปแล้วอ่ะสำหรับ ไอ ดี สร้างใหม่ก็คือเป็น ไอ ดี ขโมยแฟนมาเล่นนะครับว่าเฮ้ย ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยถ้ามี Ranger แล้วนะครับก็เอาไปเปิดเกียร์คริสต์มาสกันอ่าส่วนจะเปิดรัวๆจนหมดเกลี้ยงหมดตัวเลยนะครับก็จัดได้เลยตามความชอบ หรือนะครับคำนวณว่าอยากจะได้อะไรบ้างนะครับอ่าในคลิปแนะนำไปแล้วนะแล้วก็อาจจะแบ่งไปเปิดกบบ้างอ่าสำหรับ ไอ ดี สร้างใหม่แต่ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ที่เฮ้ยมีตัว Ranger กันหมดแล้วต้องการพัฒนาทีมด้วยเกียร์จัดหมดตัวได้เลยอ่าก็ขอให้โชคดีนะเดี๋ยวคริสต์มาสนะครับเดี๋ยววันนี้ตัดคลิปนี้ให้ก่อนเพราะว่ามีข่าวสารใหม่ๆมาตึงๆนะครับก่อนที่จะไปเจอกันในไลฟ์เย็นนี้ห้ามพลาดนะหกโมงเย็นครับไปเจอกันโดยพร้อมเพรียงครับไลฟ์ที่ช่อง YouTube Line Ranger ทางการก็จะเป็นการ spoil คริสต์มาสนะครับ อ่ามันจะมีข้อมูลลึกลับอยู่อ่ะเช่นเกียร์นะอ่ะเกียร์แปดดาวจะทำกี่ชิ้นอ่าจะมีค่าอะไรบ้างจะเป็นสายอะไรบ้าง skill บวกอะไรบ้างหรือจะมีข้อมูลอะไรลึกลับที่เขายังไม่ได้บอกอีกเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกไปแล้วว่าคริสต์มาสสนุกแน่นอนอ่าก็ไปรอดู spoil กันได้เลยนะครับส่วนคนที่อยากจะรู้ plan ว่าไอ้ plan นู่นนี่นั่นจะมาแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะตอนไหนอ่ะเดี๋ยวผมไปอ่าสอบถามนะครับการยืนยันการันตีจากทีมงานอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวไปคุยกันในไลฟ์เย็นนี้อ่ะฉะนั้นเย็นนี้ห้ามพลาดนะหกโมงเย็นนะครับถ้าไม่มีการเตะปลั๊กอะไรหลุดนะหกโมงเย็นเจอกันแน่นอนครับไลฟ์ที่ช่อง YouTube Line Ranger ทางการนะครับ อ่ะก่อนอื่นขอโปรโมทก่อนนะครับตู้กาชาเพิ่ม rate นะอะโคโนซึบะใครยังอยากได้อยู่นะครับเพิ่ม rate เป็นวันพรุ่งนี้นะพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ The Sun Shop อ่าร้านเติมเกม Line Ranger ราคาถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะไว้ใจได้แน่นอนครับเพิ่มเติมมีขาย ไอ ดี เริ่มต้นแล้วนะครับอ่ะอยากได้โคโรโบอ่ะโคโรโบโคโนซึบะนะสมมติไม่อยากสู้กับตู้กาชาครับอยากได้อ่า ไอ ดี โดยตรงนะครับก็ไปดูได้นะ ไอ ดี โคโรโบโหดโหดโคโรโบที่เรามาไม่ทันเปิดไม่ได้ครับหรือแสงมืดตึงๆนะไปหาซื้อ ไอ ดี เริ่มต้นมาปั้นต่อได้เลยอ่ะเพราะว่า ไอ ดี เริ่มต้นราคาจะไม่แรงนะครับก็ไปซื้อมาปั้นได้เลยครับอ่ะส่วนใหญ่เติมเกมนะ Line Ranger จะเติมเปิดเติมตุนครับยังไงก็ได้ใช้ครับ Ruby นะครับเติมถูกในเกม Line Ranger นะมีแค่ระบบ iOS เท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยใครเป็น Android ต้องไปหา iPhone iPad นะมากดรับ Ruby เปิดกาชากันเอาเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ The Sun Shop อ่าร้านเติมเกมราคาถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าเก่าเจ้าเดิมไว้ใจได้นะเพิ่มเติมมีขายดีเริ่มต้นอ่ะไปจัดได้เลยตามลิงก์นะครับที่ร้าน The Sun Shop นะครับ อ่ะก่อนอื่นผมมีโจทย์มาอ่ะเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคือเดี๋ยวเย็นนี้นะครับก็คงไปพูดคุยเพิ่มเติมนะครับแล้วก็คอมเมนต์นี้นะครับเดี๋ยวมีทีมงานมาดูนะครับแล้วก็รับข้อมูลไป feedback อ่าที่ผู้พัฒนาอีกทีนะครับโจทย์นะ ปีหน้าครับสองห้าหกเจ็ดอ่านะครับสองห้าหกเจ็ดเนี่ยอยากเห็นอะไรในเกม Line Ranger นะครับคือก็เป็นข้อมูลที่ผมเคยบอกมาตลอดนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำไหมจะได้ทำไหมพวกเราอยากเห็นอะไรครับมาคอมเมนต์บอกได้เลยครับอย่างแรกเรื่องของ skin Ranger อ่ะเกมอื่นเขามี skin กันใช่ไหมเกม Ranger นะครับป้อมก็มาแล้วครับเหลือ skin ครับอ่าจะทำไหมอ่า skin Ranger เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับ พี วี พี ออนไลน์ทำได้ไหมเออ bug ในเกมเต็มไปหมดเลยก็อยากเห็นอยู่เหมือนกันอาจจะแยกเป็นสองส่วนก็ได้นะก็คือเป็นทั้งส่วนออฟไลน์ออนไลน์อ่ะเหมือนประมาณว่าถ้าอยากเล่นออนไลน์นะช่วงเวลานั้นมีใครออนไลน์อยู่อ่าก็เล่นได้ครับหรือจะเล่นแบบออฟไลน์ก็ได้คือผมก็มองว่าถ้าเกิดจะทำมันต้องทำเป็นสองระบบอ่าไม่งั้นเดี๋ยวก็มีปัญหาแน่นอนคือถ้าเกิดเล่นออนไลน์ไม่ได้ก็มาเล่นออฟไลน์นะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยยังอยู่ในโจทย์การวางแผนอยู่นะผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำยังอยู่ในโจทย์นะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องที่เราอยากได้นั่นแหละโปรไฟล์อ่าโปรไฟล์ตั้งเองอ่าโปรไฟล์โคโรโวหรือโปรไฟล์ที่ตัวเกมใส่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับแชทโลกอ่าอยากจะเกรียนทั่วโลกแล้วนะครับอ่าจะมาไหมนะครับหรือข้อมูลนะครับอ่าอันดับนะลีก พี วี พี ของ ไอ ดี นั้นๆ อันนี้ผมว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าหลายคนขึ้นลีกแล้วไม่ได้รับ ruby คือขึ้นลีกที่ยังไม่เคยขึ้นมาก่อน หรือเป็น ไอ ดี เก่ากลับมาเล่นอย่างนี้นะอ่านะครับมันจะได้ ruby ใหม่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างสำคัญรวมถึงการไปดูคนโกงด้วย อันนี้ก็อยากได้เหมือนกันอ่ะส่วนเพื่อนๆอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมครับก็มาคอมเมนต์นะ อันนี้เป็นโจทย์ในการพัฒนาปีหน้านะครับว่ายังไงนะครับ อ่ะมาครับวันนี้ห้าสิบบวกห้าสิบ ruby ก่อน แล้วก็กิจกรรมสิบปีนะอ่ะตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ต้อง add ไปก่อนอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ แต่ตรงนี้สำหรับคนที่เป็น ไอ ดี ผูกไลน์อ่าค่อนข้างสำคัญนะอ่าให้ add ไปสามประเทศนี้สามประเทศหลักนะครับ ถ้า ไอ ดี ผูกไลน์นะ at sign linerangers ที เอส ของไทย อันนี้สำคัญมากบัญชีทางการกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ ต่อมาครับ at sign Ranger เฉยๆ เป็นของญี่ปุ่นครับ แล้วก็ at sign Ranger ที ดับเบิลยู เป็นของไต้หวันครับ คือกิจกรรมนี้เรากดรับได้ไม่ต้องกลัว ไม่โดนแบนไม่ผิดกฎอ่าอะไรที่ผิดกฎผมทำคลิปบอกอยู่แล้วนะครับว่าอันนี้มันผิดกฎเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่มาจากผู้พัฒนานะครับอ่านะครับ ซึ่งตรงนี้ถามว่าทำไมมันกดรับได้ คือกิจกรรมเนี่ย ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นทั้งไต้หวันครับเขาจะมีกิจกรรมที่เป็นแบบกิจกรรมส่วนตัวของประเทศนั้นๆ คือขอโดยตรง อันนี้ของประเทศอื่นก็จะไปกดรับไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นครับกับของไต้หวันเนี่ยเขาจะทำเป็นกิจกรรมแบบ global ก็คือทุกประเทศสามารถที่จะเข้ามาเล่นได้ ถ้ารู้ถ้าเห็นอ่าพวกผมเนี่ยก็จะเอาลิงก์เอาอะไรพวกนี้เนี่ยเอามาให้กดอ่ะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ห้าสิบ บวก ห้าสิบ ruby ของไทยเข้าเกมมาได้ก่อน ห้าสิบ ruby ส่วนลิงก์เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์อ่าหรือใครที่ add ไลน์นะครับก็ไปเล่นในบัญชีไลน์ของประเทศนั้นๆ มันก็จะกดเข้าเกมมานะครับส่วนลิงก์เหมือนกันนะอ่าลิงก์เนี่ยกดปุ๊บมันจะขึ้น run the game แล้วก็เข้าเกม พอเข้าเกมมาปุ๊บนี่ไม่จกตา อ่านะครับของไทยได้ห้าสิบนะของไต้หวันหรือญี่ปุ่นลิงก์เนี่ยผมแปะสองลิงก์นะเป็นลิงก์ไต้หวันกับลิงก์ญี่ปุ่นมันจะได้รับแค่อันเดียวอ่ะกดทั้งสองลิงก์ไปนะครับเข้าเกมมาก็จะได้ตามนี้นี่นะครับหนึ่งร้อย ruby ไม่จกตานะอ่ะได้รับกันตึงๆนะครับ อ่ะส่วนกิจกรรมอ่ะมาต่อเนื่องกันเลยครับเดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้คือสำหรับคนที่ ไอ ดี ผูกไลน์นะครับเดี๋ยวคืนนี้นะคืนนี้ตอนเที่ยงคืนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เกี่ยวกับกิจกรรมคริสต์มาสอันนี้เป็นของกิจกรรมไทยที่ต้องไปเล่น LINE Game Club ในบัญชีทางการนะครับก็ login สิบวันเหมือนเคยครับรางวัลแจกเป็นหลายพันรางวัลแหละแต่ว่า ไอ ดี ไทยเนี่ยมีหลายหมื่นนะครับต้องบอกก่อนนะ ไอ ดี ไทยที่ activate อยู่ตอนนี้นะทั้งแบบเล่นจริงจังทั้งฟาร์มทั้งปั๊มทั้งอะไรนู่นนี่นั่นนะหลายหมื่นครับคือ ไอ ดี ทั้งหมดเนี่ยเหยียบแสนอ่าต้องใช้ว่า ไอ ดี ทั้งหมด Activate เนี่ยเหยียบแสนนะเป็นของไทยเพียบเลยนะครับอ่าแต่ว่าข้อมูลบางอย่างมันมีการเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นเนี่ยก็จะ เอาเป็นว่าของไทยเยอะมากกิจกรรมนี้นะครับไปเล่นที่ LINE Game Club อ่าก็ login นะจนถึงอ่าเดี๋ยวดูก่อน นะครับก็ login ไปจนถึงสิบวันอ่ะตั๋วกาชาห้าใบนะครับอ่านะครับอันนี้เดี๋ยวต้องแย่งกันรับตัวนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวสี่เอ่อเที่ยงคืนนะครับของวันนี้นะก็เริ่มเล่นกิจกรรมกันได้เลยนะครับก็ login นะกิจกรรมของ LINE Game Club อ่ะส่วนกิจกรรม ก่อนครบรอบสิบปีเกม LINE Rangers อันนี้คือขนาดก่อนครบรอบนะยังแจกกันตึงๆเลยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าแจกเยอะแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะแบบโอ้เดี๋ยวมาอีกแล้วเฮ้ยเกมแจกเกมแจกเยอะขนาดนี้เดี๋ยวก็ปิดตัวละบางคนบอกถึงขนาดว่าเฮ้ยเกมนะเขาเปิดกันแค่เก้าปีสิบปีเดี๋ยวก็ปิดตัวแล้วครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าใครบัญญัติกฎเอาไว้ครับแต่ผมบอกแล้วนะครับว่าซีซั่นสิบนะครับแผนการพัฒนาลากยาวไปถึงสิ้นปีแล้วนะครับส่วนปีหกแปดก็คือปีนู้นเลยนะครับคือมันก็มีแผนที่จะพัฒนาต่อได้อีกนะก็คือ Ranger เก้าดาวยังไม่มี Ultra ยังไม่มี Hyper เลยนะครับซึ่งแผนปีหน้าหกเจ็ดเนี่ยยังไม่มีนะ Ranger จะยังยืนพื้นที่เก้าดาว Super Master ก่อนถ้าเขาจะพัฒนามันจะเป็นช่วงปลายปีหน้าเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเกมมีโอกาสจะพัฒนาต่อยอดไปได้อีกอ่ะอันนี้เดี๋ยวรอติดตามไปทีละหนึ่งปีก่อนนะครับอ่ะกิจกรรมนี้ก่อนนะ อ่าแคมเปญโพสต์ข้อความอวยพรนะครับก็เดี๋ยวได้อีกห้าสิบ ruby นะครับอันเนี้ย ก็รู้แหละนะว่าคนรอทิมเกม LINE Rangers หรือรอทิม TKrangers เนี่ยมีเต็มไปหมดครับเพราะว่าได้รับข้อมูลมาจากผู้พัฒนาแล้วบางทีข้อมูลมันผิดเพี้ยนนะก็โดนทิมตลอดนะครับแต่ผมไม่ได้ตีเลียนนะเพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะแบบเจอปัญหาจริงๆนะครับก็รอทิมอยู่อาจจะบางคนที่ไม่เจอปัญหานะไปอวยพรดีๆครับเพราะว่าข้อความของคุณอาจจะอยู่ในวิดีโอครบรอบสิบปีเกม LINE Rangers ก็ได้นะครับส่วนห้าสิบ ruby ตรงนี้เนี่ยกว่าจะไปแจกนะครับก็หลังสามสิบเอ็ดมกราคมเลยฉะนั้นเนี่ย ruby ตรงนี้เอาไปเปิด collabo กุมภาพันธ์อ่ะซึ่ง collabo กุมภาพันธ์ก็จะเป็น collabo เปิดตัวของปีหน้าปีหกเจ็ดนะครับข้อมูลที่ผมได้มาก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้วนะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะเขาบอกว่า ก็น่าจะว้าวได้น่าจะมีคนที่ว้าวใช้คำนี้เขาใช้คำนี้ว่าจะต้องมีคนที่ว้าวอยู่อ่ะฉะนั้นเนี่ยเปิดตัว collabo นะครับกุมภาปีหน้าอ่ะรอติดตามกันนะครับ อ่ะส่วนอีเวนต์ดาวตกนะครับอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับเเรื่องของวันนิดนึงบางทีวันมันเปลี่ยนแปลงได้เล็กๆน้อยๆผมเห็นข้อมูลวันเนี่ยมันมีไม่ตรงกันนะแต่เบื้องต้นเอาเป็นประมาณนี้นะครับว่าตอนนี้สะสมค้อนกันก่อนวันหนึ่งเราเก็บได้สี่ค้อนนะครับในภารกิจรายวันนะครับอ่าสี่ค้อนได้เป็นหนึ่งอ่า ไม่ได้สี่ค้อนเออเอาไปเป็นหนึ่งดาวตกแล้วก็ไปลุ้นนะครับรางวัลตรงนี้นะครับมันมีรางวัลใหญ่สามรางวัลเดี๋ยววันนี้ผมไปถามเอาทัวร์นะว่าเฮ้ยรางวัลที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยจะมีแค่แบบสามรางวัลทั้งเซิร์ฟไหมอ่าหรือว่าทุกคนมีโอกาสได้ลุ้นผมคิดว่าเป็นอย่างหลังนะแต่เรารู้กันอยู่แล้วเหมือนในตอนกระดานหมุนน่ะว่ามันก็ล็อกได้ <laughs> บางคนก็อาจจะไม่ได้ลุ้นเลยหรือบางคนก็อาจจะได้เดี๋ยวหลังกิจกรรมคงจะได้รู้กันนะครับว่าใครได้รางวัลใหญ่หนึ่ง สอง สามอ่ะซึ่งเกมแจกเยอะเขาไม่ได้ปิดตัวนะครับคือเกมเขามีแผนจะอ่า boost อ่าอ่ะเอาแบบนี้คือคนที่เรียนทางธุรกิจหรือเรียน marketing เนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำนี้ว่า Product Life Cycle อ่าก็คือวงจรอ่าชีวิตผลิตภัณฑ์นะครับคือเกมอ่ะมันเปิดมาปีหน้าก็จะสิบปีแล้วนะมันก็ผ่านมาหมดนะครับทั้งเกมเปิดตัวนะครับเอ่อเจริญเติบโตนะครับถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็ถึงจุดลดลงพอต้องการที่จะ boost ใหม่เนี่ยเขาก็ต้องมีการโปรโมทมีการแจกเพียงแต่ว่าก็จะไม่ได้ลงทุนเหมือนตอนเล่นใหม่ๆนะครับอ่าแต่ว่า collabo ก็ยังมาแบบเดือนเว้นเดือนนะอ่าฉะนั้นเนี่ยเกมเขาต้องการที่จะ boost นะครับให้ผู้เล่นเดิมยังเล่นอยู่อ่ะผู้เล่นเก่าเลิกเล่นมาแล้วกลับมาเล่นใหม่ดึงผู้เล่นใหม่กลับมาฉะนั้นเนี่ยเกมเขาพัฒนาไม่ใช่ว่าเกมเขาแจกเพื่อที่จะปิดตัวนะอ่ะฉะนั้นก็เบื้องต้นเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมาครับอ่าในส่วนของแจก รูบี้นะครับอันนี้เราได้รับกันแล้วอ่าห้าสิบบวกห้าสิบนะแล้วเดี๋ยวมีแจกอีกนะครับก็จะเป็นหลังซ่อมรูนฐานทัพวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมโหเรียกได้ว่าช่วงนี้ตัวเกมแจกรูบี้ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะฉะนั้นก็เบื้องต้นประมาณนี้ครับห้ามพลาดครับกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะครับอ่าฉะนั้นก็อ่าไปเล่นตามนั้นนะครับก็ add ไลน์ตามที่บอกนะแล้วก็กิจกรรมเบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนโจทย์เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันนะครับว่าอ่าอยากจะเห็นอะไรในเกม Ranger ผมอยากเห็นค่อนข้างเยอะมากหลักๆที่ผมอยากเห็นเนี่ย ก็ อ่าข้อมูลเกมนั่นแหละนะที่เราสามารถที่จะดูของคนอื่นได้นะครับว่าเฮ้ยเขาจบลีกอะไร ไอ ดี นี้มันโกงได้ไหมแล้วก็ระบบการแบน auto นะครับเขายังไม่ทำไม่สำเร็จเลยนะอ่าเพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยไอคนนี้โกงอ่านะครับหรือว่า อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสารผมก็อยากเห็นอยู่เหมือนกันเช่นบาง ไอ ดี เขาเจอปัญหาแบบนี้บางทีมันติดต่อสื่อสารค่อนข้างจะยากเพราะว่าข้อมูลมันจะมีเพียงแค่ผู้พัฒนาคือข้อมูลสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ผู้พัฒนาซึ่งเราก็ต้องรอเขาอย่างเดียวนะครับทีมผู้พัฒนาเขามีไม่เยอะสักเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยปัญหาบางอย่างเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเขาจำเป็นต้องรีบแก้เขาก็รีบแก้หรือถ้าเกิดเขามีปัญหาอื่นๆมันก็ต้อง รอนะอ่านะครับเคสต่างๆมันมีเพียบเลยครับเกมนี้นะครับเออฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ติดต่อสื่อสารได้ไวเหมือนกันเบื้องต้นผมต้องการประมาณนี้อ่ะส่วนเพื่อนๆอยากเห็นอะไรครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับอ่ะส่วนอ่าคริสต์มาสก็เดี๋ยวรอติดตามมันได้เลยครับว่าอะไรจะมาตอนไหนบ้างนะครับฉะนั้นเย็นนี้ห้ามพลาดนะไลฟ์ที่ช่อง YouTube LINE Rangers ทางการหกโมงเย็น spoil คริสต์มาสข้อมูลต่างๆข้อมูลปีหน้าอยากรู้อะไรนะครับไปเจอกันได้เลยนะหรือคอมเมนต์มาบอกก่อนก็ได้นะอ่าเดี๋ยวผมจะนำข้อมูลในคอมเมนต์เนี่ยไปสอบถามก่อนแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกันในไลฟ์นะอ่ะทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมร้านนี้นะครับพรุ่งนี้เพิ่ม rate นะอ่าอยากได้โคโนซึบะครับเมกูมินอควานะครับอ่าดักเน็ตหรืออาจจะเป็นพระเอกยังไงก็ได้หรือเกียร์นะก็ได้หมดนะครับก็ไปเติมกันที่ร้านเดอะซันช็อปราคาถูกเติมไวเปิดภายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ่าตอนนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมไว้ใจได้ครับเพิ่มเติมมีขาย ไอ ดี เริ่มต้นครับอยากได้โคโรโบโคโนซึบะอ่ะโคโรโบเก่าโหดๆโคโรโบที่เราพลาดนะครับแต่เมื่อตึงๆไปหาซื้อ ไอ ดี เริ่มต้นมาปั้นต่อได้เลยครับอ่ะเติมเกมนะอ่าจะเติมเปิดเติมตุนครับรีบจัดได้เลยครับเติมถูกมีแค่ iOS เท่านั้นนะถ้าเป็น Android ต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับรูบี้กันนะครับก็ไปที่ร้านได้เลยครับเดอะซันช็อปอ่าร้านเติมเกมราคาถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมมีขาย ไอ ดี เริ่มต้นนะครับก็เดี๋ยวปักหมุดคอมเมนต์นะอ่ะส่วนลิงก์นะครับอ่าก็ไปดูได้เลยครับลิงก์รับห้าสิบรูบี้ห้าสิบรูบี้แล้วเดี๋ยวแปะลิงก์กิจกรรมของอ่าก่อนครบรอบสิบปีเอาไว้ให้นะหรือเข้าไปที่ทางตัวเกมก็ได้นะครับอ่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ